บทบรรณาธิการเนติบัณฑิต ภาค2 สมัยที่77 เล่มที่3 คำถาม ผู้ซื้อมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี โทรศัพท์สั่งซื้อสินค้าจากผู้ขาย ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ผู้ขายส่งมอบสินค้าให้แก่ผู้ซื้อแล้ว ผู้ซื้อไม่ชำระราคา ดังนี้ถือว่ามูลคดีเกิดขึ้นที่ใด คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 1824/2567 โจทก์เป็นนิติบุคคลประเภทบริษัทจำกัด มีสำนักงานตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งอยู่ในเขตอำนาจของศาลชั้นต้น ในวงเล็บศาลแขวงสมุทรปราการ จำเลยที่2เป็นเจ้าของร้านบอใบไม้ ประกอบธุรกิจจำหน่ายยางรถยนต์ ตั้งอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ในเขตอำนาจศาลจังหวัดกาญจนบุรี การติดต่อสั่งซื้อสินค้าทั้งหมดตามฟ้อง จำเลยที่2หรือพนักงานร้านบอใบไม้ของจำเลยที่2โทรศัพท์สั่งซื้อสินค้าจากโจทก์ หากโจทก์มีสินค้าก็จะตอบตกลงขายให้ทางโทรศัพท์ โดยโจทก์ออกหลักฐานสำเนาใบกำกับภาษี หรือสำเนาใบกำกับสินค้าอันเป็นหลักฐานการซื้อขายที่บริษัทโจทก์ ปัญหาต้องวินิจฉัยตามที่จำเลยที่2ได้รับอนุญาตให้ฎีกามีประการเดียวว่า โจทก์มีอำนาจฟ้องจำเลยที่2ต่อศาลชั้นต้น ในวงเล็บศาลแขวงสมุทรปราการ หรือไม่ ที่จำเลยที่2ฎีกาว่าจำเลยที่2ทำคำเสนอทางโทรศัพท์ ขณะอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อโจทก์สนองรับกลับมา จึงต้องถือว่ามูลคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อจำเลยที่2ทราบคำสนองนั้น เห็นว่าในการเสนอคำฟ้องนั้นประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 4 อนุ 1 บัญญัติว่าคำฟ้องให้เสนอต่อศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตศาลหรือต่อศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาลไม่ว่าจำเลยจะมีภูมิลำเนาอยู่ในราชอาณาจักรหรือไม่ คำว่ามูลคดีหมายถึงเหตุอันเป็นที่มาแห่งการโต้แย้งสิทธิ์อันจะทำให้โจทก์มีอำนาจฟ้อง มูลคดีของเรื่องนี้เป็นเรื่องสัญญาซื้อขาย การที่จำเลยที่2หรือพนักงานร้านบอใบไม้ของจำเลยที่2โทรศัพท์สั่งซื้อสินค้าจากโจทก์ซึ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 356 บัญญัติให้ถือว่าเป็นคำเสนอแก่บุคคลผู้อยู่เฉพาะหน้าด้วยเช่นกันนั้นคงมีผลแต่เพียงว่าการที่บุคคลหนึ่งทำคำเสนอไปยังบุคคลอีกคนหนึ่งทางโทรศัพท์ดังกล่าว หากมิได้บ่งระยะเวลาให้ทำคำสนองไว้ เสนอณที่ใดเวลาใดก็ย่อมจะสนองรับได้แต่ณที่นั้นเวลานั้นเท่านั้นมิได้บัญญัติไปถึงกับให้ถือว่าขณะนั้นทั้งผู้เสนอและผู้สนองอยู่ในสถานที่เดียวกันด้วย ข้อเท็จจริงยังคงต้องฟังว่าขณะมีการเจรจาตกลงทำสัญญาซื้อขายรายนี้ จำเลยที่2หรือพนักงานร้านบอใบไม้ของจำเลยที่2เจรจาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ส่วนโจทก์เจรจาอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการดังนั้นทั้งจังหวัดสมุทรปราการที่โจทก์อยู่และจังหวัดกาญจนบุรีที่จำเลยที่2อยู่จึงต่างเป็นสถานที่ก่อให้เกิดสัญญาซื้อขายรายนี้ร่วมกัน โจทก์จึงฟ้องจำเลยที่2ต่อศาลชั้นต้นในวงเล็บศาลแขวงสมุทรปราการอันเป็นสถานที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาลได้การที่จำเลยที่2ผู้เสนอได้รับคำสนองรับจากโจทก์นั้นเป็นแต่เพียงข้อพิจารณาว่าสัญญาเกิดขึ้นแล้วหรือไม่เท่านั้นมิได้ทำให้สถานที่ที่จำเลยที่2อยู่เป็นสถานที่มูลคดีเกิดเพียงแห่งเดียวแต่อย่างใด คำถาม โจทก์ฟ้องขอให้บังคับจำเลยคืนเงินมัดจำและใช้เบี้ยปรับพร้อมทั้งดอกเบี้ยให้แก่โจทก์อ้างว่าจำเลยผิดสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินพิพาท จำเลยให้การและฟ้องแย้งว่าโจทก์เป็นฝ่ายผิดสัญญาไม่ไปรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินขอให้โจทก์ชำระค่าขาดประโยชน์จากการสูญเสียโอกาสและขาดรายได้ในทางธุรกิจ ดังนี้ฟ้องแย้งเกี่ยวข้องกับฟ้องเดิม หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้คำพิพากษาฎีกาที่ 450/2567 คำให้การของจำเลยแสดงโดยชัดแจ้งว่าจำเลยปฏิเสธข้ออ้างของโจทก์ทั้งสิ้นทั้งยกเหตุที่อ้างว่าโจทก์เป็นฝ่ายผิดสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินฉบับเดียวกันเป็นเหตุในการฟ้องแย้งว่าในวันนัดโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินพิพาทโจทก์ไม่ไปรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดิน จำเลยขอให้โจทก์ชดใช้ค่าเสียหายเป็นค่าเสียโอกาสในทางธุรกิจของจำเลย สภาพแห่งข้อหาและข้ออ้างอันอาศัยเป็นหลักแห่งข้อหาตามฟ้องแย้งของจำเลยเป็นเรื่องที่จำเลยอ้างว่าได้รับความเสียหาย เป็นค่าเสียโอกาสในทางธุรกิจที่จะได้กำไรจากการก่อสร้างและจำหน่ายห้องชุดด้วยตนเองเพราะโจทก์ไม่ไปรับโอนกรรมสิทธิ์ที่ดินอันเป็นการประพฤติผิดสัญญาจะซื้อจะขายที่ดินฉบับเดียวกัน และโจทก์ทราบรายละเอียดโครงการของจำเลยมาตั้งแต่ต้นดังนั้นฟ้องแย้งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับฟ้องเดิมของโจทก์ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 177 วรรค 3 คำถาม คดีก่อนศาลได้วินิจฉัยคดีไปตามคำท้าของคู่ความ จะนำคดีมาฟ้องร้องกันอีกจะถือเป็นฟ้องซ้ำตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 148 หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 1858/2567 ที่ดินพิพาทในคดีก่อนและคดีนี้แปลงเดียวกัน แม้คดีนี้โจทก์จะเปลี่ยนรูปคดีจากเรื่องขับไล่และเรียกค่าเสียหายเป็นเรียกทรัพย์คืนและเรียกค่าเสียหายแต่มีคำขอให้จำเลยออกไปจากสิ่งปลูกสร้างเหมือนคดีก่อน แม้คดีก่อนศาลจะมิได้วินิจฉัยในประเด็นแห่งคดีโดยตรงเนื่องจากคู่ความตกลงท้ากันเฉพาะผลคดีแพ่งคดีอื่นเป็นข้อแพ้ชนะและศาลได้วินิจฉัยชี้ขาดคดีก่อนไปตามคำท้าของคู่ความโดยพิพากษายกฟ้อง คำพิพากษาคดีก่อน ย่อมผูกพันคู่ความว่าจำเลยมีสิทธิ์อยู่ในที่ดินพิพาทโดยโจทก์ขับไล่ไม่ได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 145 วรรค 1คู่ความคดีก่อนและคดีนี้เป็นคู่ความเดียวกันและคดีก่อนได้มีคำพิพากษาถึงที่สุดไปแล้ว โจทก์จึงต้องห้ามมิให้นำคดีมาฟ้องใหม่อีกเพราะเป็นฟ้องซ้ำตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 148 ด้วย คำถาม ถ้อยคำที่เป็นส่วนหนึ่งของคำรับสารภาพจะรับฟังเป็นพยานหลักฐานเพื่อพิสูจน์ความผิดของบุคคลนั้นหรือผู้ร่วมกระทำความผิดอื่น ได้หรือไม่ คำตอบมีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้คำพิพากษาฎีกาที่ 642/2567 ถ้อยคำอื่นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 84 วรรคท้ายต้องไม่ใช่ถ้อยคำที่เป็นส่วนหนึ่งของคำรับสารภาพของจำเลย ถ้อยคำในบันทึกการจับกุมที่ว่าจำเลยรับว่าเป็นเจ้าของเมทแอมเฟตามีนและอาวุธปืนของกลางร่วมกับกไก่ โดยมีรายละเอียดว่าซื้อมาจากบุคคลอื่นเพื่อนำมาจำหน่ายต่อซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคำรับสารภาพ เช่นนี้ไม่สามารถรับฟังคำรับสารภาพของจำเลยเป็นพยานหลักฐานได้ ส่วนคำรับสารภาพชั้นจับกุมของกไก่แม้จะไม่ห้ามรับฟังเป็นพยานหลักฐานในคดีของจำเลยแต่ก็ถือเป็นพยานบอกเล่าและซัดทอด ซึ่งมีเงื่อนไขให้รับฟังและมีน้ำหนักน้อยตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 226/3 และ 227/1 คำถามผู้ยื่นคำร้องขอเพิกถอนการบังคับคดีขอให้มีคำสั่งงดการบังคับคดีไว้ในระหว่างวินิจฉัยชี้ขาด ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 295 วรรค 3 ศาลจะต้องมีคำสั่งงดการบังคับคดีตามคำขอ หรือไม่ คำตอบ มีคำพิพากษาฎีกาวินิจฉัยไว้ดังนี้ คำพิพากษาฎีกาที่ 2159/2567 ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา 295 วรรค 3 ที่บัญญัติว่า การยื่นคำร้องตามวรรค 1 หรือวรรค 2 อาจกระทำได้ไม่ว่าในเวลาใดก่อนการบังคับคดีได้เสร็จลง แต่ต้องไม่ช้ากว่า 15 วัน นับแต่วันที่ได้รับทราบข้อความหรือพฤติการอันเป็นมูลแห่งข้ออ้างนั้น ทั้งนี้ผู้ยื่นคำร้องต้องมิได้ดำเนินการอันใดขึ้นใหม่ หลังจากได้ทราบเรื่องบกพร่องผิดพลาดหรือฝ่าฝืนกฎหมายนั้นแล้ว หรือต้องมิได้ให้สัตยาบันแก่การกระทำนั้น และในกรณีเช่นว่านี้ผู้ยื่นคำร้องจะขอต่อศาลในขณะเดียวกันนั้น ให้มีคำสั่งงดการบังคับคดีไว้ในระหว่างวินิจฉัยชี้ขาดก็ได้ บทบัญญัติดังกล่าวในตอนท้าย อันเกี่ยวกับการที่ยื่นคำร้องขอเพิกถอนการบังคับคดี จะขอให้ศาลมีคำสั่งงดการบังคับคดีไว้ก็ได้ในระหว่างวินิจฉัยชี้ขาดคำร้อง มิได้เป็นบทบังคับศาลให้ต้องมีคำสั่งงดการบังคับคดีไว้ในระหว่างพิจารณาคำร้องขอเพิกถอนการบังคับคดีแต่ประการใด การพิจารณาว่าในระหว่างนั้นมีเหตุสมควรงดการบังคับคดีหรือไม่ ย่อมเป็นอำนาจของศาลที่จะพิจารณาสั่งตามดุลพินิจที่เห็นสมควรเป็นรายกรณีไป การที่ศาลชั้นต้นมีคำสั่งในคำร้องของงดการบังคับคดีของจำเลยทั้ง 4 ฉบับลงวันที่ 10 กรกฎาคม 2562 ว่าศาลได้มีคำสั่ง นัดไต่สวนคำร้องขอเพิกถอนการบังคับคดี คำร้องนี้จึงตกไปในตัว จึงมีผลเท่ากับศาลชั้นต้นยกคำร้องของดการบังคับคดีของจำเลยทั้ง 4 ซึ่งเป็นอำนาจของศาลชั้นต้นตามที่เห็นสมควร และเมื่อศาลชั้นต้นมิได้มีคำสั่งให้เจ้าพนักงานบังคับคดี งดการขายทอดตลาดไว้ตามคำขอของจำเลยทั้ง 4 ทั้งกรณีไม่ต้องด้วยเหตุใดๆ ที่เจ้าพนักงานบังคับคดีจะงดการบังคับคดีไว้ ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 289 อนุ 1 ถึงอนุ 4 กับมาตรา 290 แล้ว การบังคับคดีและขายทอดตลาดทรัพย์สินของจำเลยที่ 4 ที่เจ้าพนักงานบังคับคดีได้กระทำไป เพื่อบังคับชำระหนี้จากลูกหนี้ตามคำพิพากษา ให้เป็นไปตามคำพิพากษาตามยอม จึงเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายและไม่มีเหตุต้องเพิกถอนการขายทอดตลาด